จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะนะช่วงนี้ปิดเทอมหน้าร้อนด้วย ไม่รู้จะกินอะไรจะออกจากบ้านก็โอ้ยร้อนร้อนมาค่ะ วันนี้นะคะ การมาชวนทำอาหารจานเดียว อิ่มอร่อยกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำเส้นหมี่ไวๆผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม นี่เลยค่ะ ถึงคิวหมักหมูนุ่มมาแล้วนะคะ จะใช้หมูนุ่มสูตรเดียวกับที่ทำราดหน้านะคะ ใครที่รอคอยรอคอยรอยคอรอคอยนะคะ บอกเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ การไม่ได้ทำคลิปลงให้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงคิว ค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะ แน่นอนจ้าการก็จะใช้เป็นหมูนุ่มนะคะ ตามได้ที่คลิปหมักหมูค่ะ เป็นคลิปเต็มเลยนะคะ การทำลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูนุ่มนะคะ ประมาณ 3-4 ขีดค่ะ ที่การเตรียมไว้นะคะ เส้นหมี่ไวๆค่ะ แช่น้ำตามหน้าถุงเลยนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ การใช้ 1 ห่อเลย 1 ห่อใหญ่ ๆนะคะ เพราะว่าบ้านการสมาชิกเยอะเนาะอยู่กันครบๆค่ะ เอาค่ะ ผักที่การจะใส่วันนี้ค่ะ การก็จะมีคะน้าแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ การลืมอีกหนึ่งอย่างนะ เดี๋ยวการไปหยิบข้าวฉากมา แล้วก็มีกระเทียมค่ะ เตรียมไว้นะคะ การใช้ประมาณ1หัวค่ะ แล้วก็มีนี่ไข่ไก่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องใส่ด้วย <laughs> ไข่ไก่ค่ะ3ฟองค่ะ ค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้นะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นค่ะ ให้เพื่อนนะคะ เตรียมตอกไข่ค่ะ เตรียมรอไว้ก่อน ตอกไข่ไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องตรง ไม่ต้องตีไข่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เตรียมพร้อมไว้เพื่อสำหรับผัดค่ะ ง่ายดีสะดวกดีค่ะ ค่ะ ตอกไข่นะคะ3ฟองค่ะ หรือใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ เอาแล้วแต่ชอบค่ะ การต้องประหยัดไข่นิดนึงช่วงนี้ไข่แพงค่ะ <laughs> เตรียมในส่วนของไข่ไว้ก่อนจ้า นะคะ ในส่วนของเส้นหมี่นะคะ การก็ต้องเตรียมไว้ค่ะ เนื่องจากเส้นหมี่ของการผัดห่อใหญ่ นะคะ ผัดซีอิ๊วมันก็ต้องคลุกซีอิ๊วดำนะคะ หลายคนสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมผัดออกมาแล้วทำไมมันดำๆกระดำกระด่างอันนี้เลยค่ะ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปถ้าคุณทำวิธีนี้ค่ะ <laughs> วิธีง่ายๆของการนี่แหละ <laughs> หาอ่างผสมมาค่ะ อ่างผสมของการนะคะ เอาเส้นหมี่ใส่ในอ่างผสมลงไปเลยจ้ากระจายให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ มือของการสะอาดนะ การล้างผ่านน้ำมาหลายรอบแล้ว <laughs> ค่ะ นี่นะคะ ก็กระจายเส้นหมี่ก่อนค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ โรยลงไปแบบนี้ ความดำแล้วแต่ความชอบนะคะ อย่าให้ดำเกิน ดำเกินมันไม่น่ากิน ประมาณนี้ค่ะ ให้เหยาะน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ว้าย เล็กน้อยพอค่ะ ไม่ต้องเยอะ การเยอะไปนิดนึงค่ะ คลุกเส้นค่ะ ให้ทั่วเลย น้ำมันใส่นิดเดียว พอนะคะ เคยเห็นกันไหมเวลาไปตลาดหรือไปเปิดท้ายเงี้ย ไปเจอร้านที่เขาผัดเส้นหมี่ขายพวกเนี้ยเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวขายเงี้ยกันจะชอบไปดูเวลาเขาผัดไงแบบกระทะใหญ่ๆเลยเนาะโอ้ยทำไมเขาผัดออกมาแล้วทำไมมันดูน่ากินอ่ะ นี่เลยค่ะมาค่ะ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันกันนะคะ วิธีการผัดกระทะใหญ่ๆให้มันแล้วมันดูน่ากินก็คือกระทะเดียวจบครบทั้งครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำกินเองเนาะอยู่กับบ้านร้อนๆอยากจะกินอะไรเราก็ใส่ได้ตามใจนี่นะคะคลุกเคล้านะคะเส้นค่ะให้ ความดำนะคะซีอิ๊วดำอะค่ะมันกระจายทั่วๆแบบนี้ค่ะใครอยากจะให้มันไม่ชอบว่าเฮ้ยของการมันดำไปเงี้ยค่ะสามารถลดปริมาณซีอิ๊วดำลงได้ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะพักไว้ก่อนค่ะยังค่ะยังไม่เสร็จยังไปต่อไม่ได้ค่ะการก็จะมาทำในส่วนของน้ำซอสที่สำหรับผัดกันนะคะผัดซีอิ๊วมันจะต้องมีรสชาติออกหวานๆหน่อยนึงการก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะประมาณ1ช้อนช้อนกินข้าวนี่เลยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะฝาเขียวนะคะ ประมาณ2ช้อนกระทะใหญ่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ2ช้อนเหมือนกันค่ะ ค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันจ้า โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะไปค่ะไปดูขั้นตอนค่ะแค่เรียงลำดับนะคะว่าใส่อะไรก่อนหลังก็น่ากินแล้วจ้า มาค่ะมาผัดซีอิ๊วหมูนุ่มกันค่ะก่อนอื่นนะคะกระทะตั้งเตาค่ะใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดลงไป สักเล็กน้อยก่อนเนาะ น้ำมันไม่ต้องเยอะเราทำกินเองอ่ะเราสามารถควบคุมน้ำมันได้เนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ให้น้ำมันให้มันเยอะแยะกินแล้วแบบปากมันแผลบอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะหลังจากนั้นนะคะไข่ไก่ค่ะที่การตอกไว้นะคะ3ฟองค่ะใส่ลงไปเลยจ้ากระจายไข่ค่ะอยากให้ไข่แบบว่ามีขาวๆแดงๆ ก็ไม่ต้องตีให้ละเอียดมากนะคะ ให้มันมีความเคลือบ ขาวๆแดงๆค่ะรอไข่เซตตัวสักแป๊บหนึ่งใจเย็นๆกลิ้งกลิ้ง เนี่ยเริ่มเป็นเชฟขึ้นทุกวันละกลิ้งกระทะเป็นละ <laughs> ขยับไข่ค่ะหั่นไข่เนาะหั่นชิ้นไข่ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นปึ๊บปั๊บค่ะไข่เซตตัวแบบนี้ไม่ต้องให้แห้งเกินนะคะตักไข่ขึ้นก่อนค่ะ พักไว้ก่อนไข่พักไข่ไว้ก่อนนะคะผัดซีอิ๊วออกมาเราจะได้เห็นแบบว่าชิ้นไข่แบบสวยๆงามๆอ้าวค่ะ พักในส่วนของไข่ไว้ค่ะเติมน้ำมันนะคะเพิ่มเติมค่ะอีกเล็กน้อยนะคะเราจะมาเข้าสู่ในกระบวนการผัดซีอิ๊วแล้วค่ะใส่น้ำมันเล็กน้อยพอค่ะเพราะว่าในไข่มันก็มีน้ำมันเยอะละหลังจากนั้นค่ะการก็จะเอากระเทียมค่ะ วันนี้การใช้เครื่องปั่นน้อยปั่นกระเทียมกันนะคะ สวยงามมากค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากใส่กระเทียม นี่กระเทียม หอมแล้วนะคะ <laughs> หอมมาก แพ้กลิ่นกระเทียม มันชวนกินชวนหอมชวนหิวค่ะ ใส่หมูหมักนุ่มลงไปเลยจ้า นุ่มมากเลยค่ะ บอกเลยหมักเก็บเอาไว้แบบเนี้ย แบบที่การทำเนี่ยค่ะ สะดวกสบายมากเลยเนี่ย นึกอยากกินจะผัดซีอิ๊วเนี่ย โอ้โห เอามาตั้งไว้แป๊บเดียวมันก็ละลายแล้ว เราก็สามารถทำได้เลย หมูนิ่มมาก บอกเลยนะคะ หมูนิ่มจริงๆ นะ สูตรนี้นะคะ วิธีการหมักหมูค่ะ การทำคลิปเต็มให้แล้วนะ เอาไปทำตามได้เลยค่ะ แบ่งปันกันนะคะ อร่อยไปด้วยกันนั่นแบ่งปันความอร่อยไปด้วยกันค่ะ ทำกับข้าวกินเองนะคะ อยู่กับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเนาะ เราก็ทำกินกันค่ะ การจะรอให้หมูสุกนะคะ ผัดให้หมูสุกสักประมาณ 60% เลย นี่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นได้ตามต้องการเลยนะ การชอบกินหมูแบบชิ้นใหญ่ๆ <laughs> แต่ไม่ต้องให้หนามาก ประมาณนี้นะคะ หมูเริ่มมีความสุกประมาณนี้ค่ะ 60% การก็จะใส่ผักค่ะ ใส่กะหล่ำปลี ใส่คะน้านะคะ ลงไปค่ะ ผัดค่ะ ผัดผักให้ยุบก่อนนะคะ บอกแล้วค่ะ ผัดกระทะใหญ่นะคะ วันนี้ผัดกระทะใหญ่จ้า ผัดผักให้แค่ผักยุบนะคะ ไม่ได้ผัดให้ผักสุกค่ะ ผัดผักแค่ยุบลงไปนะคะ ยังไม่ถึงกับสลบค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของเส้นหมี่นะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ โอ้ยเต็มกระทะอีกแล้วจ้า หลังจากนั้นให้เพื่อนเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวกันจะเติมน้ำให้ดูว่าประมาณไหน กันจะใส่ลงไปในกระมังนี้ เนี่ยค่ะ น้ำนะคะ เติมลงไป เพื่อให้เส้นหมี่อะค่ะ มันนิ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ผัดค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ล้นกระทะอีกแล้ว ค่อยๆทยอยเติมน้ำไปนะคะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำไปทีละนิดนะคะ ผัดให้รู้สึกว่าเส้นนะคะ มันมีความนุ่ม นี่เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การก็จะใส่น้ำซอสค่ะ ที่การทำไว้ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตะหลิวคู่จ้า ผัดค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้แห้งเลยค่ะ ค่ะผัดไปผัดมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นแห้งแล้วนะคะ ผักเผือกสุกเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ให้ชิมรสชาติดูค่ะ ว่ารสชาตินะคะ ไปในทิศทางใดของกาญนะคะ ปรุงมาเสร็จสรรพเรียบร้อยได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อยากให้ไข่เป็นไข่จ้า ใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่บอกเลยน่ากินมาก ผัดต่อค่ะ ใช้วิธีการผัดแบบยกๆแบบนี้นะคะ ความดำนะคะ แล้วแต่ความชอบจ้า <laughs> ของการดำไปนิด <laughs> ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทะใหญ่ๆ แบบหอมกระทะมาก ไม่หอมได้ไงนี่ไงดูกระทะก่อน <laughs> หอมกระทะค่ะ เอาค่ะ เท่านี้ค่ะ ทุกอย่างแห้งลงตัวแล้วนะคะ สุกเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะคะ หมูนุ่มมาก เส้นหมี่นะคะ เหนียวนุ่มเลยจ้านะคะ นี่เลยค่ะอุ้ยทำกันแบบง่ายๆนะคะ ผัดไข่เป็นไข่เส้นเป็นเส้น หมูเป็นหมู ผักเป็นผักจ้า อิ่มอร่อยอยู่กับบ้านกันจ้า มีพริกไทยป่น มีพริกป่น มีน้ำตาล มีมะนาวนะคะ บีบโรยค่ะ อร่อยกันจานใครจานมันแน่นอนจ้า ผัดทีงกระทะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ผัดให้น่ากินแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก กระทะล้นกระทะเลยการผัดนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ